สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2565 นั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ อดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไพ่อัศวินถือดาบค่ะ ไพ่คิงถือไม้เท้าและเป็นไพ่สเตรน ขอโทษค่ะ เป็นไพ่ The Hierophant นะคะ โอเค ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีเรื่องราว มันมีปัญหาที่กระทบกระทั่งกันตลอดเวลานะคะ มีปัญหากระทบกระทั่งกันตลอดเวลา ปัญหาเรื่องราวของอารมณ์แล้วก็คำพูดนะคะ ประมาณว่าขิงก็ราข่าก็แรงประมาณนั้นแหละ ฉันไม่ยอมเธอ เธอไม่ยอมฉันอะไรอย่างเงี้ย จะต้องแบบเอาชนะคะคานจะต้องพูด เสียดสี ต้องพูดแบบ เหน็บแนมอีกฝั่งหนึ่งตลอดเวลาอะไรเงี้ย แบบมีการย้อนมาย้อนกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการฟาดฟันกันด้วยคำพูดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ใช่การกระทำหรอก แต่มันจะเป็นแบบพูดให้เจ็บใจอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมัน ใช่ มันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆก็จริง แต่ว่าเมื่อพูดบ่อยๆ เมื่อเจอปัญหาแบบนี้บ่อยๆ ปัญหาจากเล็กๆ มันก็สะสมกลายเป็นปัญหาใหญ่นะคะ เลยทำให้ต่างคนต่าง นิ่งต่างคนต่างเพิกเฉยต่อกันนะคะต่างคนต่างแบบอ่ะงั้นถ้าหากว่าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ก็แล้วกันอะไรประมาณนี้ก็ไม่คุยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถามว่าความสัมพันธ์มันเลิกกันไหมมันไม่ได้เลิกกันนะ แต่มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างประมาณว่าถ้าหากว่าหันหน้าคุยกันแล้วแบบคุยกันทุกครั้งก็ทะเลาะกันทุกครั้งงั้นก็คุยกันให้น้อยที่สุดดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะในช่วงเดือนกันยายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะจะดีขึ้นไหมจากเมื่อก่อนนะคะมาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่8ดาบค่ะ9ไม้เท้านะคะ โอ้ยไม่รู้ว่าแบบ ปัญหาน่าจะสะสมมานานมากๆนะคะ4ไม้เท้าแต่4ไม้เท้ามันก็ยังขึ้นมาแหละ และไพ่ Judgment นะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มันรู้สึกว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยก็ยังไม่ดีขึ้นนะยังไม่ดีขึ้นแต่คุณกับเขาว่า จะพูดกันน้อยลงมากๆพูดกันน้อยลงมากๆนะคะแล้วก็ ปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆอย่างที่ไมค์บอกว่าตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาคือมันแบบ จุกจิกอะทะเลาะกันบ่อยมากจนบางครั้งบางทีคือไม่อยากพูดถึงปัญหาตรงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ จะแก้ไขกันยังไงจะพูดกันยังไงก็วนมาเรื่องนี้ก็ทะเลาะกันอีกวนมาเรื่องไหนก็ทะเลาะกันอีกอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยทำให้ ไม่พูดดีกว่า ปัญหาต่างๆก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะแล้วความห่างของความสัมพันธ์นะคะ ก็ยิ่งทำให้ คนทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นคุณและเขาอะรู้สึกแบบหวาดระแวงนะคะว่า ต่างคนต่างจะเบื่อกันไหม เขาเป็นอย่างนั้นแล้วเขาจะไปไหนต่อเขาเป็นอย่างนี้แล้วเขาจะไปไหนต่ออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ แน่นอนค่ะว่าปัญหาต่างๆมันไม่ถูกแก้ไข เมื่อมันไม่ถูกแก้ไขนะคะปัญหาที่สะสมมามันก็ก่อให้เกิดปัญหาใหม่อีกเยอะมากมายนะคะเช่นหนึ่งคือความระแวงนะคะแต่ถามว่า ภายในเดือนกันยายนนี้จะมีหน้าไพ่ของการเลิกลากันไหมไม่มีนะคะไม่มีนะใครที่ยังเป็นแฟนกันใครที่เป็นแบบสามีภรรยานะคะก็ยังคงเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่นะคะแต่เพียงแต่ว่าไม่รู้สึกว่าปัญหาต่างๆมันไม่ได้ถูกแก้ไขและมันก็คอยตอกย้ำซ้ำเติมอยู่ภายในนะคะทำให้ ความสุข ในครอบครัวความสุขในความสัมพันธ์ในชีวิตคู่มันลดน้อยลงมากๆนะคะตรงนี้เนาะแต่ถามว่า มันพูดคุยกันได้ไหมไม่มองว่ามีไพ่ judgment ขึ้นมานะคะ มันมีโอกาสที่จะพูดคุยกันมากนะแต่คุณและเขาอะต้องหาจุดกึ่งกลางอะค่ะ ของความรู้สึก นะคะแล้วก็หาจุดกึ่งกลางของปัญหาเพื่อที่จะเดินเข้ามาหาคนละครึ่งทางคุณนึกออกปะ ถ้าหากว่ามันสุดโต่งไปเลยทั้งคู่อ่ะมันก็แบบ ไม่มีทางที่จะบรรจบกันได้ไม่มีทางที่จะแบบ คุยกันดีๆได้อะมันต้องคนละครึ่งทางนะคะตรงนี้แต่อย่างน้อยอ่ะมันก็ยังมีไพ่ของการสื่อสารอยู่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณและตัวเขาอ่ะยังอยากที่จะคุยกันแต่เพียงแต่ว่า คุณรู้สึกอึดอัดทุกครั้งเขาก็รู้สึกอึดอัดทุกครั้งที่ต้องมานั่งคุยกับปัญหานี้ที่มันเป็นปัญหาเก่าปัญหาเดิมปัญหาที่แบบ มันแก้ไม่ได้อะ ไม่รู้ว่ามันแก้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณหรือเพราะเขาหรือเพราะทั้งคู่หรือเพราะความคิดหรือเพราะทัศนคติหรือเพราะตรรกะ อีโก้ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้เนาะซึ่งไม่มองว่า มันต้องเจอกันครึ่งทางจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขานะคะจะเป็นยังไงต่อกันนะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรต่อคู่ของคุณนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่7ถ้วย9ถ้วย คุณคิดว่าเขานอกใจคุณเหรอ The Sun นะคะและเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณคิดว่าเขานอกใจคุณนะคุณคิดว่าเขาแบบมีคนอื่นแน่เลยนะคะเขาต้องเบื่อคุณแน่เลยเขาต้องแบบ เขาต้องเบื่อคุณเขาต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเจ้าชู้ เขาไม่พอใจเราเขาน่าจะแบบไปมีคนอื่นหรือเปล่าเขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะที่เขาแบบไม่ อยากจะมาแก้ไขปัญหากับเราที่คุยกันทุกครั้งก็ทะเลาะกันทุกครั้งเพราะว่าเขาเบื่อ เราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งไม่รู้สึกว่าคุณจะคิดไปเองมากไปหรือเปล่านะคะตรงนี้นะถ้าหากว่ามันไม่ได้มีประวัติในการนอกใจหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งระแวงคู่นะอย่าเพิ่งระแวงคู่คุณน่ะก็รักเขานั่นแหละนะคะคุณก็อยากจะคุยกับเขานั่นแหละแล้วก็คุณก็เป็นคนคิดมากด้วยนะ นะคะ แต่ ตรงนี้สำหรับในเรื่องราวของความคิดระหว่างคุณและเขามันสลับกันได้นะมันสลับกันได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคนคนนั้นที่ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดถึงนะคะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไร กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่3ไม้เท้านะคะ วิวค่ะ The Star และเป็นไพ่6ถ้วยคุณ นะคะชาวมังกรเขาว่าอยากจะคุยกับคุณเขาอยากจะคืนดีเขาอยากจะค่อยๆปรับเข้าหากันเขาไม่ได้นอกใจเขาไม่ได้มีใครนะคะเขาอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาอยากจะคืนดีกับคุณจริงๆอ่ะเห็นไหมเขาอยากคืนดีนะคะเขาอยากที่จะปรับความเข้าใจกันเขาอยากจะกลับมาหวานแหววกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาพร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะเอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่5ถ้วยนะคะไพ่แฮงแมนค่ะ2ถ้วยนะคะและเป็นไพ่ Emperor ค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ มารู้สึกว่าในอนาคตนะเอาคำแน่นอนค่ะมันจะมีการกลับมาพูดคุยนะคะกลับมาปรับความเข้าใจกันแต่ว่ามาอยากจะบอกว่ามันมีไพ่ของการแบบ โฟกัสแต่สิ่งไม่ดีอะโฟกัสแต่สิ่งที่มันจบไปแล้วดังนั้น มันมีไพ่ Hangman ขึ้นมาด้วยดังนั้นมันจะคืนดีกันไม่ได้เลยถ้าหากว่าคุณและเขาไม่ปล่อยเรื่องอดีตไปนึกออกปะคือเคลียร์กันจบก็ให้จบไปเลยอดีตที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปนะคะไม่งั้นถ้าหากว่าเราไม่ปล่อยอดีตเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ในอนาคตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะขอคำแนะนำด้วยนะคะคำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่9เหรียญนะคะ ไพ่4เหรียญค่ะ ควีนถือดาบและเป็นไพ่7ไม้เท้านะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะและคนที่2ชาวราศีมังกรลัคนามังกรอยู่ไพ่ทาโร่แนะนำว่าลดอีโก้ลงลดความเป็นตัวตนลงความลดอีโก้ลดความแบบใจร้อนลดความเอาแต่ใจ ลดลงมาหน่อยนะคะ เขาเรียกว่าให้ถ้าหากว่าคุณที่เป็นคนที่มีคู่อะ คู่คือ2ใช่ปะถ้าเราจะเอาแต่ใจอยู่คนเดียวอะงั้นคุณก็โสดไปเถอะ แต่ว่าเมื่อเราแชร์หัวใจแชร์ความรู้สึกแชร์ความสัมพันธ์กันแล้วอะดังนั้นก็ต้องรู้จักที่จะ อ่อนลงนะคะ อ่อนลงในที่นี้หมายถึงว่าลดอีโก้ลงลดความเป็นตัวตนของตัวเองลงบ้างนะคะแล้วก็ รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา นะคะหวานแหววกันบ้างนะคะเขาเรียกว่ามีอะไรก็ขอให้คุยกันคุยกันด้วยเหตุผลคุยกันด้วยภาษาดอกไม้นะคะอย่าทะเลาะกันอย่าเอาแต่ใจนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็ปล่อยอดีตที่มันจบลงไปซะอย่าถือมันนะคะมันไม่ได้มีผลอะไรกับปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตแต่ถ้าหากว่าคุณถือไว้แน่นอนค่ะมันส่งผลกระทบต่อ ความสัมพันธ์แน่นอนนะคะตรงนี้เนาะก็ฝากไว้ให้คิดนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมพิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมอัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ